ครับ เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจริงใจเกมเมอร์กับผมคุณพีเดือดครับ กับเกม Pokemon TCG Pocket นะฮะ วันนี้ก็ออกมาช้านิดนึงนะ เป็น Tournament Report นะครับ week ที่ 31 ซึ่ง week 30 ไม่มีนะ เพราะว่ามันเป็นซองใหม่ออกมาใช่ไหมครับ ก็จะไม่มีการแข่งขันนะ เป็นช่วง test deck กัน แล้วก็ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ก็มีทัวร์ออกมาแล้วนะครับ อันนี้ลงไว้ เป็นข้อมูลจาก Pokemon-Zone นะครับ เว็บไซต์ แล้วก็ลงไว้วันที่ 4 มิถุนายนนะครับ ผมบอกก่อนว่าช่วงนี้เนี่ย ช่วงแรกผมไปลง rank มานะครับ แล้วก็ รู้สึกว่ามี deck หนึ่งที่ work ผมแบบชนะ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ ถือว่าเยอะนะ คือปกติมันไม่ถึง 50% นะ patch ที่แล้ว แต่ผมว่ามันเรียกว่าไง meta มันยังไม่นิ่งอ่ะ แล้วมันก็ยังนัวๆกันอยู่ใช่ไหม แล้วคนก็จะเห่อเล่น deck ใหม่ใช่ไหมครับ ทำให้ผมมีที่ยืนใน meta นี้ที่มีซิวารี่ กับ แลมพาดอส ซึ่ง deck ที่ผมใช้เนี่ย เดี๋ยวมีโอกาสอาจจะไปให้ดูช่วงท้ายนะครับ เป็น deck จิลาติน่า ลูนาร่าแล้วก็ จิลาติน่า EX ซึ่งมันได้ผลดีเกินคาดเลย เพราะว่า มันมีคือจิลาติน่ามันมีเลือดเยอะนะครับ มันเลือด 120 ตัวธรรมดานะ ตัว EX เนี่ยเลือด 150 ใช่ไหมครับ แล้วก็ลูนาร่าเนี่ยเลือด 180 ถ้าโวได้สำเร็จ ซิวารี่เนี่ย damage มันประมาณ 100 ใช่ไหมถึงสุดต่อ turn มันจะ KO จิลาติน่าไม่ได้นะครับ ถ้าเราเอาไปรับ damage ก่อน แล้วติดจี้แล้วมันถอยฟรีอ่ะมันมีตัวสลับรับ damage ได้ดีครับ ก็เลย ผมเจอผมไม่ค่อยแพ้นะ deck meta นะ ก็เลยได้ถือว่าทำได้ดีอ่ะทำได้ดีเลยนะครับ แต่ว่าที่จะแพ้เนี่ยคือแพ้ deck เก่าๆนะครับ เช่น อะไรจิลาติน่าดาร์กไลท์นี่แพ้ แล้วที่แพ้หนักๆคือแพ้ลิซาดอนใหม่ครับ Shining Reverie ที่ติด 1G แล้ว Stoke เพิ่ม 3G แล้วก็ติด G1 ตี 150 เพราะว่ามันตี 150อะจิลาติน่ามันรับไม่ไหวนะครับ ต่อให้ติดไอ้เคปอะ เพราะว่าตีทีหนึ่งเราตี 130 ก็ KO ไม่ได้ แล้วก็เดี๋ยวต้องตี 20 เลื่อนมันจะเหลือ 50 แล้วก็โดน KO 150 คือสู้ไม่ได้แพ้ทางนะครับ ถ้าเจอก็คือแพ้โอกาสแพ้สูงมาก อ่ะประมาณนี้ที่ผมเล่นปัจจุบันนะ ผมไม่ได้เล่นมาหลายวันแล้วนะครับ พอดีมาเที่ยวนะ แต่ว่าตอนนี้อ่ะ report weekly report นะ เข้าเรื่อง ก็เป็น Frog EX Weekly Cup ครั้งที่ 18 เหมือนเดิมนะครับ คนแข่ง 409 คน รางวัล 50 เหรียญนะครับ จะสังเกตว่าเนี่ยคนก็พยายามเล่น deck ใหม่นะครับ มี Buzz World นะ ที่เป็นยุง EX นะครับ เขาก็เน้นกระโดดกระโดดกันใช่ไหมยุงตี 140 เนี่ย 140 ก็ KO เจเนน่าไม่ได้ คือผมถึงบอกว่า Deck ปัจจุบัน meta ปัจจุบันนี้นะในอดีตผมว่าน่าจะที่มันลงเนี่ยก็คือ เป็นผลการแข่งขันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วผ่านมาใช่ไหมครับ มันคือ deck ที่ผมเล่นอ่ะมันค่อนข้างแบบได้เปรียบอ่ะพูดก็พูดผมรู้สึกอวยมากนะ deck นี้แต่ตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะ เล่นไม่ได้แล้วนะเพราะว่าคนกลับไปเล่น deck เก่าๆนะครับเพราะว่า deck ใหม่มันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ อ่ะบัสลอดนะครับ 17% ดาร์กไล 11% นะครับแล้วก็มี เนี่ยดิซาดอน Shining Reverie ยังอยู่นะ 10% นะครับแล้วก็มีเมียวสคราด้า 9% อาเซอุส 7.6% ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ เจติน่าแล้วก็แลมพาดอสตามลำดับนะครับแล้วก็เดซิดูไอไอจริงๆจูเนเปอร์เดซิดูไอ EX เนี่ยก็ถือว่ามีที่ยืนใน meta นะ ผมก็เห็นคนเล่นนะครับ นี่ ช่วงแรกอะช่วงที่แบบเปิดมาใหม่ๆครับไอยุงเนี่ยถือว่าฮิตมากๆแต่ผมก็ผ่านมาได้ไงเพราะว่านั่นแหละอย่างที่ผมบอก damage มัน140มัน KO จิลาติน่าไม่ได้นะครับ แล้วติดเคฟทีหนึ่งได้ตีได้ทีหนึ่งเลือดเหลือ10มันก็พอไหวไง แต่ก็ไม่ได้ชนะทุกตานะก็เหนื่อยอยู่นะครับ อ่ะมันเนี่ยดู deck list กัน ไอยุงเนี่ยมันมี ตัวอย่างฟิโลโมซาใช่ไหมครับติดหนึ่งจี้ตี20ใช้ท่าจัมบลูสตี20แถวตัวหน้าแล้วก็ตีอีก20ตัวหลัง1ตัว ตัวนี้ก็ป่วนอยู่เหมือนกันถ้าเกิดเขาได้ตีเร็วอ่ะมันก็จะทำให้ เจลาติน่าผมเลือดไม่เต็มมันก็จะลำบากแต่ว่าเลือดมันมีแค่70พอดีนะครับซึ่งมันเท่ากับ damage ที่เจลาติน่าธรรมดาตี70เหมือนกัน ก็เลย ไม่ได้ลำบากมากครับ KO ได้ มา combo คู่กับนี่ซีเลสทีล่านะครับมี ability กระโดดได้นะครับเปลี่ยนตัวได้ turn หนึ่งเนี่ย1ครั้งฟรีนะครับถ้าเป็น Ultra Beast ใช่ไหม ก็จะเอายุงมากระโดดนะครับ2ตัวลงพร้อมกันกระโดดคนละทีนะครับใช้ passive ก็ตีต่อเนื่องได้หรือว่าจะเตรียมยุง2ตัวไว้กระโดดสลับกันก็ได้เหมือนกัน ก็ถือว่าดีนะครับ แล้วก็ item ที่คนมองข้ามเยอะเนี่ยคือ Repel นะไอสเปรย์ไล่นะฮะ Repel ก็ ผมว่า มีประโยชน์นะครับเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ย deck supporter ที่เป็นเทรนเนอร์มันใช้กันเยอะ แล้วมันจะมีจังหวะที่เราอยากจะใช้ซาบีน่าในการผลักตัวเปลี่ยนตัวแต่ว่าเราก็อยากจะใช้อย่างเช่นเรด มาเพิ่ม damage ด้วยหรืออยากจะ heal ด้วยอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ มันใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับ Repel นี่ก็ใช้ได้ดีเลยแต่ว่าใช้ได้กับแค่โปเกมอน basic ซึ่งก็ ถ้าเป็นพวก3ล่างเนี่ยพวกแบบ meta เก่าๆดิซาดอนอย่างเงี้ยโหผมแพ้ทางมากๆนะครับเจอแล้วแพ้บ่อย อ่ะนี่เลย อันนี้เป็น deck list ลิซาดอนอันใหม่เหรอผมว่าอันนี้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ ใช้มีพูลินมา heal เนี่ยผมว่ามัน คือนอกจากจะมาต้องพะวงเรื่องการ evo ลิซาดอนด้วย แล้วต้องมามีการ์ดโปเกมอนเพิ่มเนี่ยมีปูลิน2ตัวนะครับ จิงกลี่พับ2ตัววิกลี่พับอีก2ตัว น่าจะลำบากนะถึงแม้จะมี heal เพิ่มก็ตามเนี่ยเพราะว่าเปลี่ยนการ์ดนี้ไปเป็น อะไรอะ เป็นการ์ด heal เพิ่มดีกว่าไหมเพราะว่านี่ deck list นี้เขาติดลิลี่มาแค่ใบเดียวนะครับ แต่ก็เข้าใจแหละคือการ heal ต่อ turn แล้วมี วิงกลีทัฟ2ตัวหรือตัวหนึ่งเนี่ยก็ heal ได้เยอะกว่านะครับ ก็อันนี้เขาก็เป็นตัวอย่างเนาะต้องลองไปปรับใช้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็น deck meta นะผมว่าตอนนี้ปัจจุบันเลยซิเวอรี่ Type Null 2ตัวซิเวอรี่2ตัวแล้วก็มีเซตแลมพาดอสนะครับ2ใบนะ2ชุด แต่ผมไม่ค่อยแพ้นะอย่างที่บอก เพราะว่าเวลาแลมพาดอสตีแล้ว KO ไปได้ตัวหนึ่งใช่ไหมสมมุตินะมันก็จะเลือด101นะครับเลือด101เนี่ยเอาเจลติน่าตีก็ KO ได้ แล้วก็ยังมีนี่ด้วยเลือด101ก็เอาลูนาล่าตีได้ด้วยเหมือนกันนะครับไอ้ผมมาอวย deck ตัวเองนะพูดตรงๆแต่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่า meta เล่นได้หรือเปล่านะครับ มันถ้าเจอดิสซอนไปเยอะๆเนี่ยก็แพ้นะ คือมันเข้าทางเลยนะ deck เนี่ยผมเจอบ่อยมากช่วงนั้นนะช่วงที่เล่นนะ ก็เลยชนะมาได้เยอะนะครับ มันชนะทางแหละผมว่าเลือดมันพอแล้ว damage มันพอ อีกตัวหนึ่งที่จะแพ้นะครับก็คือพวกที่มีนกไอมีไก่เหลืองแต่ไก่เหลืองนี่ก็เลือด70นะครับเจติน่าธรรมดาตีก็70เหมือนกัน ก็ดูทางทฤษฎีจะชนะได้แต่ว่าทางปฏิบัติเนี่ยก็แพ้เยอะอยู่เหมือนกัน มีเซราโอล่าด้วยนะครับตัวนี้ถ้าโจไม่ได้ turn แรกๆเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์นะ เซราโอล่า เพราะว่า passive มันคือแบบเนี่ย ไอ้ Thunder Clap Flash เนี่ยก็คือใน turn แรกเท่านั้นน่ะมันถึงจะ gen จี้ฟรีนะครับ แล้วมีดอนมาดึงจี้ให้ แต่ผมว่า deck นี้ไม่ได้ใช้จี้เยอะขนาดนั้นเนาะซิเวอรี่ใช้2จี้เองอ่ะมัน ไม่จำเป็นมั้ง แปลกๆส่วนตัวนะครับ deck นี้ อันนี้ก็ report เก่านะครับ เป็น ไม่เก่าปัจจุบันนี่แหละแต่เขาเป็นแข่งเป็นครั้งที่19 29นะอันนี้ก็ ผู้เล่นเยอะกว่าหน่อยหนึ่งนะครับ922คน มีเงินรางวัล400เหรียญนะ มีสปอนเซอร์ด้วยแลมพาดอสนี่ขึ้นมาเลยนะแลมพาดอส 21.7% นะน่าจะเป็นซิเวอรี่นั่นแหละ แลมพาดอสกับซิเวอรี่แลมพาดอสนี่มันอยู่ทุก meta จริงๆนะน่ารำคาญจริง ยุง 16% ครับ ดิซาดอน 11% ดักไลโซกาเลโอจริงๆอีก deck นึงที่ผมแพ้บ่อยก็คือโซกาเลโอนั่นแหละคือผมรู้สึกว่า meta ปัจจุบันเนี่ยมันเกมมันช้าลงนะครับเมื่อเทียบกับ meta ก่อนหน้า patch ที่แล้วซองที่แล้วเนี่ย มัน Rare Candy แล้วมันโวแล้วมันตีเลยแต่ว่า deck ปัจจุบันนะครับ meta ปัจจุบันเนี่ย มันดึงเกมช้าลงนะทำให้ คือปัญหาของ deck ลูนาร่าที่ผมเคยเล่นนะเมื่อ patch ก่อนนะผมเล่นไม่ได้เพราะว่ามันไม่ทันนะครับมันเซตจี้ไม่ทันเพราะว่ามันเร็วมากอย่างที่บอก แต่ตอนเนี้ยมันช้าลงแล้วนะครับเกมช้าลงทำให้ผมสามารถเซตลูนาร่ามาย้ายจี้ได้เร็วหรือว่าใช้เกเนน่า EX กับเจนจี้ได้ทัน มันก็เลยให้ผมแบบสามารถเก็บแต้มได้บ้างใน meta ปัจจุบัน เมื่อสัก 3-4 วันที่แล้วนะตอนนี้ผมไม่รู้นะไม่ได้เล่นเลย <coughs> อันนี้ก็ยังเป็น meta อยู่นะเจติน่าดาร์กไลน์นะครับ อย่างละ2ใบ แล้วก็เน้นในการแบบป่วนแหละเนี่ย red card 2ใบคือเน้นเลยนะ การที่เขาถือ red card 2ใบเนี่ยคือแบบมาเน้น เรียกว่าป่วนพวก3ร่างต่างๆนะ แล้วก็ยังมีมาด้วย มีกุสมาผมว่ากุสมานี่ก็จำเป็นนะครับ เพราะว่า คือมันติด item กันเยอะอะปัจจุบันอะทั้ง Iron Barb แล้วก็มี พวกผ้าคลุม ทั้ง Leaf Cape แล้วก็ Giant Cape ด้วย มันก็ค่อนข้างฮิตทีเดียว เนี่ยติดกุสมามาก็ถือว่าเปลี่ยนเกมได้เลย โดยเฉพาะยุงนะ เลือดมันแค่เท่าไหร่อะยุงอะ ผมถอดผ้าคลุมแล้ว KO ได้บ่อยๆนะ แป๊บนึง ยุงเลือด140เนี่ยเจติน่ามัน KO ได้ไงมัน ทำ damage ไป1ครั้งอะ แล้วก็เอาเจติน่าเก็บ เลือดมันโอเคแต่ถ้าเกิดว่าแบบมันติดผ้าคลุมใช่ป่ะมันบวกอีก30เป็น170เนี่ย มัน damage มัน damage จะไม่พอแล้วก็เอากุสมาถอด Leaf Cape ได้นี่ประมาณนี้ แผนการเล่น ถึงไหนแล้วเนี่ย อันนี้ก็โอ้อันนี้ผมเห็นคุณมาร์คเบเกอร์เขาเล่นนะครับ ผมก็ไปส่องดู stream เขาบ่อยๆ ใช้ ชิโนติกในการจั่วเพิ่มแล้ว อีโวได้ไวมากเลยนะครับ มันเหมือนมีคนช่วยจั่วโปเกมอนอ่ะ โดยที่ไม่เฉพาะเจาะจงไอ้นี่ด้วยนะ ไม่เจาะจง ท่าด้วยไม่เจาะจงประเภทโปเกมอน เพราะว่ามันจั่วอะไรก็ได้ แล้วก็ Energy ที่ใช้เนี่ย 2G ตี40 ก็เป็นจี้อะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นก็เรียกได้ว่ากับอะไรก็อร่อยใช้ได้หมดนะ ถือว่าดีทีเดียว แต่อย่างข้อเสียของสกาเลโอคือ damage มันน้อยนะครับ ในช่วงกลางถึงท้ายเกมเนี่ย damage 120เนี่ยมันไม่พอนะ เจลาติน่าเนี่ย130ก็เกือบจะไม่พอ คือถ้าเลือดตัว150อะไรเงี้ยมัน ใช้เลสไปมันก็แค่140ต้องเจลาติน่า150มันก็พอลุ้นไง อ๋ออีกจี้หนึ่งอีก deck หนึ่งที่ มีคนเล่นนะครับก็คือเอานิน ใน ฮิวอีโก้ว่าชื่อไม่แน่ใจนะ คือมันมี ability เนี่ยนะครับ more poison ที่เมื่อติดพิษแล้วมันจะติดพิษแรงขึ้น10อ่ะ ก็ถือว่าแบบมีประโยชน์มากๆเลยนะ แล้วก็ใช้เป็น Iron Barb ซึ่ง เนี่ย มันก็จะติดพิษไง ทีนี้ก็เลยต้องมีกุสมามาถอดนะครับ ความจำเป็นของกุสมาตรงนี้แหละ แต่ผมก็ไม่ค่อยเห็นคนเล่นนะ deck พิษ เคยเจออยู่ช่วงแรกๆนะกัสลอดแล้วก็มีพวกพิษต่างๆมากมายนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะ แต่ผมเชียร์นะ ค่อนข้างเชียร์ deck ที่ผมบอกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดู มันจะสลับนี่ไหม ทุกคนพลิกหน้าจอ <laughs> พลิกหน้าจอ นี่ ผมจะเปิด deck ให้ดูนะครับ ยังไม่ได้เปิดซองเปิดซะหน่อย <laughs> เปิดกันสดๆอย่างนี้เลย ปึ๊บ ขาวจั๊ว Deck ที่ผมใช้นะครับเดี๋ยวให้ดู list ไวๆผมว่ามันก็ไม่ได้สมบูรณ์นะ ผมปรับมาหลายครั้งอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่า อยากใส่กูสมามาด้วยนี่ deck นี้นะครับ เนี่ยคอสมอก2ใบจิริน่าธรรมดา2ใบนะครับลูนาร่า2ใบไม่ได้เอาร่าง2มานะคือเน้น Rare Candy นะครับเพราะว่าเราจำเป็นใช้แค่ตัวเดียวนะครับก็เลยไม่ต้องใส่ ร่าง2มาคือขอให้จั่วให้ได้เหอะ ตัวลูนาร่าตัวไหนก็ได้นะครับแล้วก็ขอ Rare Candy 1เม็ด โวแล้วพร้อมเลยนะครับเจติน่า EX 2ใบนะครับโปเกมอนก็จำเป็นนะเพราะต้องเอามาจั่วเจติน่านะครับ Professor 2ใบครับเอามาจั่วการ์ดเพิ่ม Giant Cape นี่เอาไว้ใช้กับ แล้วแต่นะผมหลายๆครั้งผมเอามาใส่ให้กับเจติน่านะครับให้มีเลือด140เพื่อรับ damage เพิ่มขึ้นนะ เวลาเจอพวก ซิวารี่นะครับ แล้วก็บางทีก็เอามาใส่ให้เจติน่าบ้างแต่ส่วนใหญ่เจติน่าจะเอามาปิดเกมมากกว่านะครับ แล้วก็โยกจี้ไปมานั่นแหละมันก็ตีผัดสลับกันรับ damage ได้ไง แล้วก็มีซาบีน่านะครับเวลาเจอไก่เหลืองนะเผื่อจะสลับตัวออกไปมีลีฟนะเผื่อจะสลับเอาเจติน่าลง เราเตรียม2ตัวได้นะบางครั้งผมว่าเตรียม2ตัวเลยพร้อมกัน แล้วก็มี Pokemon Center Ready นะครับ เอาไว้ heal แล้วก็เอาไว้ heal ไอตัวพิษด้วยนะบางทีเจอพิษก็น่ารำคาญนะต้องมี คนช่วย heal นะครับช่วยเอาลบสถานะออก แล้วก็มีเลสจริงได้ไปใช้ประโยชน์นะครับเวลาเจอยุงอย่างที่บอกนะครับ เจติน่าตี130ใช่ปะบวกเลส150มันก็ KO ยุงได้ไงยุงมันเลือด140แล้วสุดท้ายกูสมาเอามาถอด item นะครับก็เล็ก list ประมาณนี้ ลองไปเล่นตามได้ผมไม่การันตีผลนะ <laughs> เดี๋ยวต้องลองไปเล่นดูบ้างนะครับ meta ปัจจุบันไม่รู้เล่นได้เปล่าถ้าเขาเอาเรสดอนกลับมาฮิตหรือว่าเอา deck เก่าๆจาก patch ก่อนมาฮิตเนี่ยผมว่า deck นี้ก็สู้ไม่ไหวนะเพราะว่ามันเกมมันเร็วนะครับแต่ถ้าเป็น deck ใหม่เนี่ยผมว่ามันสู้ได้นะ โอเควันนี้ประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ไม่มีหน้าปกนะผมไม่มีจังหวะทำก่อนมาเที่ยวนะครับ แต่ว่าวันเสาร์นี้ยังมีคลิปลงอยู่นะก็ติดตามกันได้นะ VGC ที่มิวอกกี้นะครับแล้วก็วันพุธไม่มีแล้วนะเอ้ยมีปะมี วันพุธก็ยังมีนะครับที่เป็นรอบชิงของไทยใช่ปะ ต้องไปเช็คดูนะโอเควันนี้ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายสวัสดีครับ